มันออกหลายเล่มเหมือนกันนะคะแต่บอกว่าจะมาตั้งเป็นภาคหนึ่งประมาณเล่ม
สามสี่เล่มมาก
อ่านทุกเล่มแล้วก็มาสร้างไอ้ที่แบบเป็นภาคแรกอะค่ะแล้วก็แบบหนังออกแล้วมันก็เริ่มออกแบบว่าหนังสือเล่มเล่มต่อต่อใช่
ดูภาคหนึ่ง เป็นทุกปีทุกปีใช่
เหมือนแบบ
แล้ว
มันก็ลุ้นแบบติดตามไปเรื่อยๆว่าเออเมื่อไหร่ภาคต่อไปมันจะออกเหมือนแบบมันเราแบบได้รอคอยอะไรบางอย่างแล้วแบบพอมันมาแล้วก็แบบดีใจเลย
อ่าฮะ เออ ใช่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 รู้สึกเหมือนกันพี่ก็เป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกัน อ่านหนังสือเหมือนกันแต่ว่าอ่านไม่โหดเจ็ดเล่มอ่านไม่ไหว
ใช่ เหรอหนูอ่านอะไรหนูแบบบางทีว่างๆหนูก็อ่านอีกนะหยิบมาอ่าน
อ่านไม่ไหว ไอซีรีส์พิเศษได้อ่านนะซีรีส์พิเศษได้อ่านนะที่อ่านเป็นซีรีส์ของวอลเดอมอร์อย่างเดียว
เจ็ดเล่มเลยเหรอ
อ๋ออันนั้นไม่ได้อ่านค่ะ
อ่านะฮะไม่ได้อ่านเหมือนกันจะถาม
แล้วก็มีบางทีเอาแบบเป็นแบบว่าฉบับภาษาอังกฤษเอามาอ่านด้วยนะอ่านแบบ
เหรอ
โอ
อ่านฟัง
โอ้้
ไม่เราแบบเพราะเราอ่านแบบภาษาไทยมาแล้วเราก็จะพอรู้เรื่องราวอะไรเงี้ย
international อ่าก็พอเดาได้พอเดาได้แหมแล้ว หนังสือกับภาพยนตร์เนี่ย แตกต่างกันเยอะไหมครับ
ก็ต่างนะแต่ถ้าส่วนตัวหนูชอบในหนังสือมากกว่าเพราะแบบอ่านมาพอมาทราบเป็นหนังอาจจะตัดตอนใช่อาจจะแบบรายละเอียดอาจจะแบบไม่ได้เข้มข้นแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ มันตกรายละเอียดตกรายละเอียด
รู้สึกว่าบางทีอ่านหนังสือแล้วมันอินกว่าอีกเพราะมันจะแบบมีเขาบางฉากอย่างเงี้ยเขาจะบรรยายถึงความแบบเวทมนต์ที่แบบ
อือฮึ
เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้จินตนาการอะไรเยอะแยะเลยอะไร
เอ
อ
อย่างเงี้ย
อ
ืม
เหมือน
แต่หลาย
เออเออ
เหมือนแบบเนาะ
คนพูดอย่างนี้เนาะหลายคนพูดอย่าง
จริงจริง
เออเพราะ
นี้
ใช่ใช่ออมได้ดูไหม
ว่าบางทีแบบในหนังเขา จะไม่สามารถแบบว่าขยายความได้
ได้ดูค่ะคือ
อ่าฮะ
ขนาดนั้น
หนูก็ได้อ่านแล้วก็ได้ดูแต่ว่าหนูอ่านแค่เล่มหนึ่งเล่มสองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกนะว่าแบบบางทีเราอ่านแล้วเราจินตนาการอะไรเงี้ยจินตนาการเรามันกว้างกว่าสิ่งที่เขา
อ๋อ ใช่ใช่
รู้สึกมันสนุก
จำกัดภาพให้เห็น
คือหนังเนี่ยแต่หนังก็ทำได้ดีนะครับหนังก็ทำได้ดีมากแต่ว่าก็บางอย่างที่บอกแหละถ้าจะทำให้เหมือนหนังสือนะต้องทำเป็นซีรีส์อะ
ทำได้ดีทำได้
เพราะว่าเนื้อหามันเยอะมากจริง
จริง มันเยอะมากมันรายละเอียดมันเยอะมากแล้วแบบไม่รู้จะใส่อะไรกันนะกันถ้า
ใช่
มันมีตัวละครเยอะมาก ชอบตัวละครไหนที่สุดในแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
ๆตัวละครนะคะจริงๆหนูชอบตัวนะตัวหลักสามตัวหนูรู้สึกว่ามันทุกคนแบบมีบทบาทที่มันสำคัญไม่ว่าจะแบบ
อืม อืม เฮอร์ไมโอนี่รอน
ทุกคนใช่ใช่เขาจะแบบ ทุกคนแบบมีเสน่ห์ของตัวเองอ่ะหนูเลยแบบไม่ได้ชอบตัวไหนสุดหนูจะชอบแบบที่เขาอยู่สามคนเนี้ยด้วยกันเวลาเขาอยู่ด้วยกันสามคนน่ะ
อืมอืมอืม อ๋อ ก็ ก็จริงๆแหมแต่เสียดายนะแฮร์รี่พอตเตอร์แฟนไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
เออใช่ ในหนังสืออาจจะดูแบบบรรยาย
จริง
ใช่ใน
สวยงาม
น่าจะคบกับ
หนังสืออะ
น่าจะมีนิดนึง
เฮอร์ไมโอนี่นะ
เออเออถ้าคบกับเฮอร์ไมโอนี่ก็ดีเหมือนกันนะแต่ในหนังสือเนี่ยคือก็แบบเหมือนว่า
อืม
แฟนของแฮร์รี่เนี่ยแบบสวยมากเลยนะแต่ว่าคือตอนเด็กๆที่ถ่ายตอนแรกก็สวยแต่ว่าโตมาไม่สวย
ใช่เราแบบเหมือนเวลาเขาจะบรรยายอย่างเงี้ยเราก็จะจินตนาการแบบอุ้ยต้องสวยมากแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็เนาะแล้วแต่ว่าเขาเลือกมาทีก็แต่หนูว่าเขาก็น่ารักแบบก็มีเสน่ห์ในแบบของเขา
เออ ใช่ เคยไปดูเคยไปดูฮอกวอตส์ยังที่ประเทศอังกฤษที่เขาทำ
ไม่
เหรอ
อยากไปเหมือนกันนะ
อืม
เออเดี๋ยวจะไปเดือนหน้า
ไม่จริงเหรอ
โอ
จริง้
หนูไปมาปีที่แล้ว
เป็นแฟนพันธุ์แท้ไงบอกแล้วว่าเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อเกาะกระเป๋าไปเลย
อ๋อ
<laughs>
ยัดกระเป๋าโหลดไปด้วย
เออติ๊นาครับชอบหนังเรื่องไหนครับ
ค่ะ ชอบเป็นคนชอบดูการ์ตูนค่ะ
ครับผม
เรื่อง Toy Story ค่ะ
การ์ตูน Toy Story นะครับ
เพราะว่ามี ตัวการ์ตูนหนึ่งตัวที่ชอบมาก
คือ
ในเรื่องนี้คือ Green Man <laughs> คือตัวเอเลี่ยนสามตาค่ะในเรื่องนี้
ฮะ อ๋อนั่นแหละเหรอ
ใช่เพราะมันมาทีไร
โอ้แนวมากเลยอ่ะแนวมากเลยอ่ะ
เพราะมา เขามาทีไรจะเรียกเสียงกรี๊ดได้ตลอดโดยเฉพาะภาคสุดท้ายมาช่วยกอบกู้โลก
ใช่ใช่ใช่
กินแมนทำเสียงไงนะ
Green Man มันจะมาทีไรก็จะทำหน้าหน้านิ่งๆแล้วก็จะเดินเข้ามาแล้วก็จะทำ อู คือมันมี
<laughs> แล้วจะเป็นแก๊งนะที่
character ที่ตลกมาก
ภาคสองมั้งที่มันไปเจอเป็นเหมือนเป็นของเล่นที่เยอะๆแล้วก็เจอไอ้ตัวเนี้ย
จนที่หนีบ
เออเออเจอแล้วมันจะแบบอยู่ด้วยกันเป็นแบบแก๊งใหญ่เยอะมากอ่ะเออ
ค่ะ แล้วก็เด้งเด้ง แบบ ชอบมาก
เออสุดยอดสุดยอด เล่าถ้าสามภาคเนี่ยช่วยเล่าโครงเรื่องย่อๆสั้นๆให้ฟังหน่อยเผื่อคนคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เคยดู
ภาค
Toy Story
ภาคแรกก็คือจะเล่าถึงเหมือน ของเล่นที่เหมือนมีชีวิตได้โดยที่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของของของเล่นทั้งหมดนะคะแล้วเขาก็มี
อืมแอนดี้ชื่อแอนดี้
แอนดี้ใช่ค่ะแอนดี้เขาก็จะมีตุ๊กตาวูดดี้ของเขาอยู่แล้วหนึ่งตัวแล้วก็จะมีภาคแรกก็จะมีตัวละครเข้ามาใหม่ก็คือบาลาเยีย
อืม
ที่เขาจะได้มาเป็นของเล่นใหม่
บัคไซเยก็จะเป็นแบบของเล่นใหม่มีปีกเท่มากเลยอะไรเงี้ย
ใช่มีปีก ใช่ค่ะแล้ววูดดี้เนี่ยเขาก็เกิดอาการ
อะไรนะสู่ความเวิ้งว้าง
มันไกลโพ้น
อ่ะใช่
ใช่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 
แล้ววูดดี้เขาก็จะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้น
อ่า ก็ทำให้เขาเป็นเพื่อนกัน
ใช่
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาคที่สองก็รู้สึกว่าจะเป็นซีรีส์ของวูดดี้ละวูดดี้เหมือนเป็นของสะสมที่หายากเพราะว่า
ใช่ค่ะแล้วก็โดนเหมือนโดนขโมยไป
อายุเยอะละ ใช่มันโดนขโมยมาแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่
ใช่ค่ะ
ที่เป็นซีรีส์ของตัววูดดี้นะครับ
ใช่แล้วก็จะมีลอสโซ่เข้ามา
อืม
ลอสโซ่ก็จะเป็นตัวตุ๊กตาหมี ม่วงๆ
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืมใช่ใช่นะครับแล้วก็ส่วนภาคที่สามเนี่ย ทีนี้จะเป็นแอนดี้โตละ
ใช่ค่ะ
พอพูดถึงของเล่นที่โดนทิ้งโดนลืมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้ภาคเนี้ยดีที่สุดนะเท่าที่เคยดูมานะใช่ภาคที่สามเนี่ยดีที่สุด
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วหนูดูตอนแอนดี้โตแล้วแล้วแอนดี้ก็มอบกล่องของเล่นให้กับเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่ง
อืม
กล่องของเล่นของแอนดี้แล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไม่อยากให้แอนดี้ให้เลยหนูอยากให้เรื่องมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่มันนั่นแหละมันคือ give and take อ่ะมันคือเนี่ยมันคือเนี่ยสุดยอดที่บอกว่า
ใช่
มันกรี๊ดสุดก็คือเนี่ยเขาให้ของที่เขารักมากที่สุดเพราะว่า
รักมาก
เหมือนแบบมันจะมีประโยชน์กับคนอื่นๆเพราะว่าตัวเขาเองไม่เล่นแล้วโตแล้วเนี่ยอันเนี้ย
ใช่
เนี่ยแหละ
มันได้ใจคนดู
มันได้ใจอ่ะของเล่นมีหน้าที่ทำให้เด็กๆมีความสุขอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นจริงๆเป็นเหมือนเกร็ดที่ได้จากภาพยนตร์นะฮะอ่ะนี่ก็เป็นหนังลองไปดูครับคุณผู้ชมครับว่าทั้ง3เรื่องนี้จะเป็นแบบอย่างที่น้องๆเขาเล่าให้ฟังกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าขออนุญาตแวะมาที่ Yes or No ภาคที่2กันต่อสักนิดนึงนะฮะอย่างที่น้องออมเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วแหละว่าหลังจากที่
ค่ะ
ติ๊นากับคิมเนี่ย ภาคแรกเนี่ยกว่าจะลงเอยกันเนี่ยก็เรียกว่าลุ้นอยู่หลายตลบเหมือนกันนะเป็น roommate กันก่อนใช่ไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ
หรือฟื้นนิดนึงเป็น roommate แล้วยังไงนะพี่จำไม่ค่อยได้
อ่าพายกับคิมค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องก็คือเป็น roommate กันใช่ไหมคะถ้าย้อนไปภาคแรกแล้วคือ
อือหือ ตอนนั้นเพิ่งเข้ามหาลัยปีหนึ่ง
เพิ่งเข้ามหาลัยไอ้เจ้าเนี่ยก็ไม่ชอบเลยทอมดี้
ใช่
ไม่ชอบทอมดี้เลย
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมี roommate เป็นดี้
อือหือ
ก็เลยอยากจะย้ายห้อง
อือหือ
ด้านไปเจอทอม
ไปเจอทอมหนีเสือปากจระเข้นั่นเอง
<laughs> ด้านไปเจอทอม
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนแบบเหมือนเวลาผ่านไปมันได้อยู่ด้วยกันมัน
อืม
ได้เรียนรู้กันแล้วรู้สึกว่าเออเหมือนเกิดความรักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเรื่องราวของในภาคแรก
อื ม ใช่ครับส่วนภาคที่สองก็คือเหมือนกับเรื่องราวมันสานต่อมาละเราก็มาถึงอยู่ช่วงปีสี่ก็จะต้องไปฝึกงาน
ค่ะ ฝึกงาน
ทั้งยิมทั้งพายก็ต้องไปฝึกงานแต่แล้วก็ไม่ได้เลือกฝึกที่เดียวกันด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมอะฮะ
ก็คือ
ถ้าเป็นแฟนกันผมเลือกฝึกที่เดียวกันแล้วอะ
ด้วยความที่เรียนมาคนละอย่างกันนะคะมันทำให้แบบว่ามัน
อ๋อ ในเรื่องพายเรียนอะไร
เรียนคณะประมงไอ้นี่เรียนเจ้า
อ่าฮะ
เรียนเกษตร
นี่เรียนเกษตร
เรียน
ค่ะ
ก็คือมันก็ยากที่จะแบบแมท
เกษตร มหาลัยเกษตร
คณะเกษตรเกี่ยวกับ
คณะเกษตร
ขอบคุณมากครับ
เกษตร
<laughs> แหมเล่นมุกเลย
โอ้เกือบแย่อะ โอ้ถ้าเป็นตีดาพี่แย่เลยนะเนี่ยอ่าครับเชิญต่อครับเชิญต่อ
ใช่ค่ะก็เหมือนพูดถึงความรักที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีหนึ่งที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะพอระยะเวลาหนึ่งเนี่ยที่ได้ไปฝึกงานมันต้องแยกกันมันเกิดระยะห่างขึ้น
อืมหืม อืม
มันจะทำให้ความรักของคนคู่นี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีเหมือนตัวแปรอีกคนนึงเข้ามาแล้ว
อืม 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 ตัวแปรน่ารักมากเลยอ่ะ
เหมือนจะ ใช่น่ารักมากใสสดใสมาก
เออ เออเออ
เหมือนจะมาสั่นคลอนความรักของทั้งคู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมนะครับเป็นไงบ้างได้ชมภาคแรกไหมก่อนที่จะมาเล่นภาคที่สอง
ชมจริงๆคือต้องบอกก่อนคือพอมาเล่นหนังถึงจะไปดูภาคแรกแต่ว่าจริงๆอ่ะรู้จักตั้งแต่แบบว่าที่หนังเริ่ม
อ้าวเหรอ
teaser ตั้งแต่ภาคแรกออกก็เห็นมันเออน่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วดูแบบเออมันน่ารักจริงๆอ่ะดูแล้วแบบมันทำให้ยิ้มตามได้แบบง่ายๆมากจริงๆแบบถ้าใครยังไม่ดูบอกขอให้ลองไปดูจริงๆค่ะ
อืมอืม อืม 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 เหรอเหรอเราชอบไหมชอบทอมไหม
ค่ะแต่
เรา
ไม่ได้ไม่เฉยๆค่ะเฉย
ใช่
อุ้ย safe มากเลยอ่ะ
เฮ้ยตอบได้ดีนะเออเริ่มมาถูกทางละ
โอ้ safe มากเลยอ่ะ safe มากเลยอ่ะดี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 โอ้อยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาวงานเยอะแน่นอนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อยู่ยาวอยู่ยาว นั่นแหละค่ะ
เออแล้วพอมาเล่นเป็นไงหนักใจไหมฮะเจอกับ
ๆก็
จริงมันเป็นรุ่นน้องไหมครับหรือว่ารุ่นเดียวกัน
รุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้องทั้งคู่เลยค่ะ
รุ่นน้องค่ะ
แล้วเป็นไงฮะ
ก็ ถามว่าหนักใจไหมคืออ๋อไม่ได้หนักใจที่พี่เหมือนหนักใจด้วยตัวละครมากกว่าบางทีแบบเนาะมันเป็นเหมือนตัวละครที่แบบอาจจะมา
ทำงานกับพี่ๆเขา อืม
แทรกระหว่างความสัมพันธ์เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงแบบเขาเรียกไงแล้วแบบ
อืม
ถ่ายทอดออกมายังไง
เออถ่ายทอดออกมายังไงเพราะว่า
คือเหมือนตัวมีนเป็นตัว ที่มาแทรกระหว่าง
ใช่
คิมกับพายโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหถ้าเกิดเป็นจริง
มันเหมือนมันเป็นความใกล้ชิดโดยไม่รู้ตัวเนาะเพราะเหมือนด้วยความที่คิมเขาจะเป็นคนแบบออกแนวร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เหมือนเขา
ๆอืม
คิมจะชอบ
ความร่าเริงโรแมนติก
take care คนรอบข้างโดยที่ มันเป็นนิสัยของคิมอะค่ะที่จะต้องสมมุติว่าใครอยู่รอบข้างคิมก็จะ take care ทุกคนเลยไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเพื่อนหรือพี่หรือใครก็ตาม
อ๋อ แล้วแอบบอกได้ไหมว่าแล้วจริงๆคิมตัวละครคิมน่ะแบบว่ามีมาแบบอยากจะไปกิ๊กกักอะไรอย่างนี้ไหม
เออไม่ค่ะ
อ่าฮะ
ต้องติดตามค่ะ
ดูตอบไม่เต็มปาก
<laughs>
ต้องติดตามมากกว่าค่ะ
เวลาหาทางออกไม่เจอต้องติดตาม
ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วถ้าสมมติเป็นจริงๆแบบมีเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมแบบไปแอบชอบหรือว่าไป
อืม
ชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วเคยมีไหม
ก็คือก็แอบชอบก็แค่แอบชอบค่ะถ้ารู้เขามีเจ้าของแล้วก็ไม่คิดจะแบบเข้าไปเลยก็เหมือนว่าเอ้ยเออแค่แอบออกแนวแค่เขาเรียกว่าเหมือนออกแนวแค่แอบปลื้มอะค่ะเพราะรู้ว่าเขามีเจ้าของแล้วเราก็คงไม่ยุ่งไม่อะไรอยู่แล้ว
เหรอ อืม อืมนะฮะก็เคยมีบ้างนิดหน่อย
ก็เพราะอาจจะมีบ้างปลื้มๆนิดหน่อย <laughs> โอเค
<laughs> โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ดีกว่าครับคุณจีนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No ภาค 2 นะคะ รักไม่รักอย่ากักเลย เข้าโรงวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะคะ ก็อยากยังไงก็ตามอยากให้อุดหนุนหนังไทยด้วยกันนะคะ พวกเรายังไงก็คนไทยด้วยกันค่ะ
ครับอือฮึเชิญเลยครับ
ก็ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะพวกเราทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำ อย่างสุดเขาเรียกไงทำ
สุดความสามารถ
สุดความสามารถ
<laughs> พูดไม่ออกเลย แล้วว่ารับรองว่าภาคนี้เข้มข้นแล้วก็สามารถทำให้คุณผู้ชมประทับใจยิ่งกว่าภาคแรกแน่นอนค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนสำหรับใครที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่ภาคแรกนะคะที่รักหนังของเราก็ภาค2ก็อยากให้สนับสนุนกันต่อไปนะคะ
อืม เป็นหนังเฉพาะกลุ่มไหม
ก็ ถือว่าตอนแรกเป็นหนังเฉพาะกลุ่มแต่ว่า
ภาคสองนี้อืม
พอจริงๆแล้วเปิดใจดูเนี่ยทุกคนดูได้แล้วออมก็สังเกตว่าคนที่เข้าไปดูเนี่ยมีทั้งผู้ชายนะแบบผู้หญิงแบบแฟนกันไปดู
อืม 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 ผมก็ไปดูฮะตอนผมก็ดูเหมือนกันฮะอืมอาจจะต่อนะ
ใช่ไหมคะจริงๆเรา ดูได้หมดดูได้หมดค่ะ
อืมนะครับนะฮะ
ก็อยากฝากไปด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็
ครับ
อยากให้ไปดูกันตั้งแต่วันแรกๆวันที่เข้าโรง
อือฮึ
จะได้อยู่นานๆเนาะ
ภาพยนตร์แรกๆจะได้หนังได้อยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้อยู่นานๆนะฮะ ได้นะครับครับจริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยโกอินเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะไปดังในหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนใช่ไหม
อ่า ค่ะ
มีแฟนคลับ วันที่มีคอนเสิร์ตเนี่ย ผมจำได้เลยโอ้โหแฟนคลับชาวจีนมาเพียบเลยอ่ะชาวจีนชาวใช่ไหมไต้หวันอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเยอะมากๆเลยนะฮะและ
ก็ค่ะ
ครับเชิญฮะ
<laughs> วันนั้นก็เหมือนเป็นแบบว่าเหมือนเราเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนคลับอะนะ
เออเดี๋ยวพูดถึงนึกขึ้นได้
อะไรอย่างนั้น ฮะตกใจหมดเลยเนี่ย
ร้องเพลงประกอบใช่ไหมเออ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 ลืมประเด็นนี้ได้ไงเนี่ยใครร้องเพลงประกอบอะไรบ้างอะผมเหมือนพี่ได้ดูได้ฟังมีร้องนะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มีเลยสามคน
แต่ว่า
เสียงดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าหนูไม่ได้ลงแผ่นด้วยจะมีพี่เตียวพี่ออมที่ไปซื้อกันได้นะคะเอาหนุน
อ๋อ
เอา
<laughs> มีพี่ออมร้องมีพี่ออมร้อง
โอ้โหนี่ใจได้ขายของเลย
ขายของขายของตลอดอ่ะ
เออ
เพราะอยู่
ใช่ก็มีเพลงประกอบหนังค่ะออมกับติ๊นาก็ร้องกัน
อ๋อ ร้องด้วยกันด้วยนะฮะ
ร้องคนละเพลง
คนละเพลงค่ะ
อืม นะครับลองดูก็มีองค์ประกอบครบเลยนะฮะเพลงเพราะหนังดีนะฮะและนี่ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Yes or No ภาคที่ 2 นั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง 3 ท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆใน Movie Intrend ครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ
เป็นธรรมดาที่คนเราจะชอบอะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง อย่างเราอะนะโตมากับไร่เลยชอบทำไร่ แต่วันไหนครึ้มใจก็ชอบไปเที่ยวทะเล แล้วก็ชอบงานลุยๆแบบผู้ชาย บางวันก็ชอบทำอะไรแบบหวานๆแบบผู้หญิงผู้หญิง แต่มีอยู่เรื่องเดียวถ้าชอบเกินหนึ่งเมื่อไหร่ดูท่าทางงานจะเข้า
ค่ะรักคิมนะ
เหมือนกันค่ะฝันดีนะคะ
แล้วคิมชอบอะไรเหรอ
เราชอบแยม
พายนี่แยม เออแยม นี่พาย
แฟนคิมค่ะ
อุ้ย
ก็มันห่วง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 ไกลกันอย่างนี้แล้วใจมันเต้นรัวกลัวกลัว